สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม วิธีซอยผมด้านหลังให้สไลด์ทุยๆนะครับไล่ layer นะครับ สไตล์ วูฟคัท นะครับ วูฟคัท สั้นนะครับ ชมกันนะครับ ลูกค้ามาผมยาวนะครับ ซอย เป็นด้านหลังทุยๆนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีจะขึ้นช่อ ด้านหลัง ก่อนเลยนะครับ ฉีดน้ำให้เปียกนะครับ อยู่ที่ครึ่งใบหูด้านหลังนะครับ ช่อแรก ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ช่อที่2นะครับ เวลาเรายกหวีตักหวียกขึ้นไป ผมช่อแรกกำลังจะหลุดจากหวีแล้วก็เชื่อมได้เลยนะครับ ช่อที่2แล้วก็ไล่ช่อที่3ขึ้นไปอีกช่อหนึ่งก็จะเป็นทรงเลยนะครับ วางปลายกรรไกรเฉียงๆนิดนึงนะครับ เวลาตัด แล้วก็ตัดช่อล่างขึ้นไปเชื่อมช่อบนนะครับ ก็จะเป็นทรงเลยนะครับ มาชมกันนะครับ เป็นวิธีการตัดที่ขั้นตอนไม่เยอะนะครับ อาจารย์วันนี้ไม่ต้องใช้กิ๊บแบ่งผมเลยนะครับ มาชมนะครับ ผมก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ นี่คือวิธีซอยผมด้านหลังนะครับ อาจารย์วันดีจะซอยด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง ให้ดูข้างหนึ่งนะครับ มาชมกันนะครับ พอซอยเข้ารูปเข้าทรงเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาเช็คปลายผมเชื่อมเพื่อให้ซอฟลง นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นทรงเลยนะครับ เวลาสังเกตดูเวลาอาจารย์ ซอยกรรไกร ตั้งแต่ตอนตัดนะครับ แล้วก็ตอนจบที่กรรไกรฟันปลาซอย อาจารย์วันดีจะเฉียง กรรไกรไว้นิดนึงนะครับ จะไม่ซอยขวางเข้าไปตาม แนว ตรงของมาของเส้นผมนะครับ จะเป็นขั้นบันได เราซอยวางปลายกรรไกรเฉียงๆนิดนึงนะฮะ มาชมกันนะครับ ผมก็จะซอฟลงเข้ารูปเข้าทรงนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการซอย ขึ้นทรงเลยนะครับ พอเป็นทรงเสร็จแล้วอาจารย์วันดีก็จะซอยเปิดหูนะครับ ด้านข้าง ทรงนี้ข้างหน้าข้างบนเราจะไว้ยาวก็ได้นะครับ จะคล้ายๆบ๊อบสไลด์นะครับ เป็นทุกวันนี้ก็เป็นออกสไตล์ทรงเป็นวูฟคัทนะครับ ดูชมวิธี ลูกค้าท่านนี้จะซอยเปิดหูเลยนะครับอาจารย์วันดีจะแบ่งผม ทีละชั้นนะครับ ไม่ได้ปักกิ๊บนะครับ ถ้าผมลูกค้าเปียกแล้วเราไม่ปักกิ๊บก็ได้นะครับ ก็สะดวก แต่แบ่งลงมาตัดทีละชั้นนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ซอยจากด้านล่างเชื่อมหาด้านบนนะครับตอนเปิดหู เอาใบหูเป็นเกณฑ์นะครับ ส่วนที่เกินใบหูเราเอาออกเลยนะครับวางแค่ชิด วีเทิร์นใบหูไว้ พอได้ทรงแล้วเราก็จะควงหูเลยนะครับจะไว้จอนนะครับไว้จอนนิดนึง จะเปิดหูแล้วนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับผมก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ เป็นวูฟคัทสั้นนะครับเป็นผมสั้น มาชมนะครับ อาจารย์วันนี้จะแบ่งลงมาทีละชั้นนะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2ซอยเชื่อมนะตำแหน่งเดิมนะครับ ผมก็จะออกมาเป็นทรงเลยนะครับนี่คือเทคนิควิธีการซอย ผม ทรงวูฟคัทสั้นนะครับ ทรงทวิกกี้ เรียกได้หมดนะครับ เป็นด้านหลังจะเป็น ลากไซทุยๆนะครับ ข้างหน้าจะเซตเป็นแบบทรงคอมมาก็ได้นะครับ สไตล์เกาหลี มาชมกันนะครับด้านซ้ายด้านขวาจะซอยแบบเดียวกันนะครับ ใช้เทคนิควิธีเดียวกันนะครับมาชมนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ผมก็จะเสร็จเป็นทรงแล้วนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะแบ่งขึ้นมาเก็บงานนะครับเก็บงานด้วยกรรไกรฟันปลาเหมือนเดิมนะครับทีละชั้นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ผมซอฟลงนะครับ เป็นเทคนิคที่ไม่ยากนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับดูตามคลิปแล้วก็ สามารถ เอาไปฝึก ซอยได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ